ร้อยเอ็ดบ้านผมดินแดนทุ่งกุลาฝนตกลงมาก็หาอยากหากินโลดล่ะครับ ดินแดนที่ราบลุ่มบ่มีภูมีเขาฝนตกลงมาแนวอยากแนวกินปลาก็แพร่ดีดีครับพี่น้องครับ ถึงหน้าฝนบ่ว่ากบว่าปลาว่าอึ่งมีหลายขนาดครับฝนตกลงมาจวกจากเห็ดก็ออกครับข้าวกำลังเขียวน้อยปลาก็แพร่หลายครับมื้อนี้ได้ปลาลูกคอกติดโต่งมาว่าสิมาหมกแซ่บๆล่ะครับ หมกกินแล้วใส่ตองหอมๆครับแล้วภารกิจแล้วเราก็พากันเข้าดงเข้าป่าได้หน่อไม้ได้เห็ดครับบ่อึดบ่อยากฝนตกจวกจากบ้านผมออกหาเข้าดงเข้าป่าหาเก็บเห็ดกันครับ เว้าเรื่องเศรษฐกิจจักดีบ่ดีครับมาขายของก็ส่ำแจกส่ำแถมล่ะครับบักถั่วมัดหนึ่งสิบบาทได้ตั้งยี่สิบหน่วยบ่ว่าสิเป็นอึ่ง
สามโล
ไผอยากได้มาต้มก็กิโลละหนึ่งร้อยบาทครับพี่น้องครับอึ่งบ้านผมถูกถูกครับ ต่อกันไปต่อกันมาอย่าขายให้กันแพงหลายมีแต่พี่แต่น้องเอาไปเอามาตกกิโลละแปดสิบบาทครับพี่น้องครับ ทันโดนคนก็ซาว่าเห็ดออกหลายครับหน่วยลาดตระเวนเห็ดก็ออกเดินสายละครับบัดทีนี้ครับ ภาพเหล่านี้บ่ได้มาอวดมาอ้างดอกครับอยากให้พี่น้องต่างบ้านได้เห็นความเป็นอยู่ของอีสานบ้านผมร้อยเอ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่ง บ่าวขวัญร้อยเอ็ดกราบขอบพระคุณที่ติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวขวัญแหน่เด้อครับผม คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ